เริ่มเกมแล้วครับ สองต่อศูนย์แล้วครับ เอฟ ซี ครับ เสิร์ฟสองลูกได้สองแต้มครับนี่ครับ เสกสรรใส่เสื้อเบอร์สามครับป๋าเตี้ยพระรามสามครับ สนับสนุนในการแข่งขันวันนี้ครับ ดูกันยาวๆครับแล้วก็เกมสิบห้าครับ เจอกับเมียนมานะครับผม มาดูครับ หมุนมาแล้วครับเจ้าแมนครับ โอ้ยล้นไปเยอะเลยครับ ดูครับใครทำครับ ปอดโถ โอ้โห หนึ่งต่อสองครับ โอ้เสิร์ฟดีครับ แมนเอาอยู่ครับ อือหือ โอ้โห ยกดีครับลูกนี้ครับยกด้วยซ้ายครับเสกสรรครับ ไม่ข้ามครับ One two หมุนมาแล้วครับไม่ข้ามครับ บอกครับ ไปเลยเอาเลยครับ อือหือดีครับลูกนี้ครับ เปิดงามมากครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้ยสนามไงเป็นไงครับสนามครับ สนามใหม่ครับ อืมได้ไหมดูครับดูครับ โดนเข่าครับยกด้วยขวา ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับนิดเดียวครับ ยังหนึ่งต่อสองครับ
မန်ဖိထားတယ်တင်တယ်ကန်းခွဲပါပြီ ဗျာ ကောင်းပါ
อือหื อ ครับเหงื่อยังวอร์มไม่ออกครับ เอาใหญ่กว่านี้เหรอ อ๋อใหญ่กว่านี้เหรอ โอ้โหครับ อือหือลูกนี้ครับ หนึ่งต่อสองครับ ดีครับลูกนี้ครับ หยอดครับ สวยงามครับ ดีครับลูกนี้ครับ ดีมากเลยครับ สกอร์ยังเท่าเดิมนะครับ ยังหนึ่งต่อสองอยู่นะครับ
พี่เซမိထားတယ်
ดีครับลูกนี้ครับ ดีมากครับลูกนี้ครับ
ခြောက်လက်မလောက်တွင်းထဲကိုကြာတာဗျာနော်ဟုတ်ပါမလား
เสกสรรเสิร์ฟครับสองต่อหนึ่ง
เสิร์ฟไปครับได้แต้มครับสามต่อหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ สกอร์อยู่ที่สามต่อหนึ่งครับ อืมขอเวลานอกครับ ชมกันต่อครับ เอฟ ซี ครับ สามต่อหนึ่งครับ
ထားပြန်ပြီကိုအောင်ဘယ်တဲ့မိထားတယ်ကြီးသားကိုတင်
โอ้โหแรงมากครับอืมยกแม่นมากครับ อาศัยลูกเสิร์ฟเท่านั้นแหละครับตอนนี้ครับ ฝั่งนี้เป็นเจ้าแมนนะเบอร์สี่ครับ เบอร์สามเป็นเจ้าเสกครับ
หนึ่งต่อสาม
ฝั่งนู้นเป็นเมียนมาครับเปิดหมุนรอบหนึ่งซีแมนครับเตะดีครับดังโป๊กเลยครับโอ้โห แต่ก็ไม่มีบล็อกฉีกไปอะไรขนาดนั้น แต่ก็ไม่มีบล็อกฉีกอะไรขนาดนั้นครับ ไม่มีบล็อกนะ โอ้
ตัวเตะสุพรรณนั่นน่ะไปขี่มันเลยนะ มีบล็อกอะไรนะไปเขานับแต้มแล้วอย่าไปชวนคุยนะเดี๋ยวเขาจับฟาวนะ
สามต่อหนึ่งครับ โอ้ย อือหือหยอดเนียนมากครับ แต่ยังรับได้ครับสำหรับตัวยกครับ มาแล้วครับ เอฟ ซี ครับ ถอดรองเท้าแล้วครับ หมุนมาแล้วครับ
အားလာတယ်အမန်
โอ้โหเท้าเปล่านะครับอืมยังจะรับอีกครับ
ပါပဲ
อุ้ยยังไงล่างเล่นเองครับ
ဒီကိုဖိစေပြန်မိတယ်
โอ้เสียครับตรงนี้ครับ วันที่ โอ้โห ลูกนี้ครับโชว์เลยครับ <laughs> เปิดหลังเท้าไม่เป็นไม่ต้องเปิดหรอก พอแล้ว <laughs> สามต่อ หนึ่งครับ
ဒါပဲထိုးလာပြန်ပြီ
โอ้โห
လိုက်တာတ ယ်ကြီးတာ
โอ้ย มาเฉย มาเฉย
ပလာနဲ့
โอ้ ยกมาเฉยเลยครับ โอ้โห ขาไม่มี รองเท้านะครับ หนึ่งต่อสามครับ
ကိုအောင်စားပြပြန်နော်ထိုးလာတယ်ပိုက် ပေးပြန်တယ်
อืมไม่ข้ามครับ
เวลาคิดว่ามึงจะลงแล้ว
สามต่อหนึ่งครับ โอ้โห ลูกนี้ครับ
နော်တစ် သုံးပါ
กะพลิกเน็ตเลยนะครับ หนึ่งต่อสามครับ ออกครับลูกนี้ครับ โอ้ เสิร์ฟแรงมากครับ ลูกนี้เสิร์ฟแรงมากครับ เสิร์ฟไปแล้วครับเสกสรรครับ
ကြီးတာ
ปาดโถ เหยียบอย่างแรงเลยครับ ตัวทำนี้เอามาจาก แม่สอดนะครับ ถาม เขาแล้วครับ สองคนนั้นเป็นตัวคุมครับ ดีโอ้ยออกครับตรงนี้ครับ โอ้ยนึกว่าออก โอ้นึกว่าลงครับ โอ้ออกหลังนิดเดียวครับ ได้
လိုက်မာပေးတာလေကြီးတာ
โอ้โห ยังยกเข้าได้ครับ สองครั้งแล้วครับ พม่าเสื้อดำเนี่ยเป็นพม่าเพชรบุรีนะครับ เสื้อขาวเป็นพม่าสุพรรณบุรีครับ พม่าถอดเสื้อนี่เป็นพม่า สั่งตรงมาจากแม่สอดนะครับ
မပေးထားပြန်တယ်
บาดโถ
သုံး တစ်ပါ
ลูกยกครับ อย่างงามเลยครับ ลูกยกครับ เสกสรรเสิร์ฟครับ โอ้ยออกครับลูกนี้ครับ เปิดหัวงามมากครับซีแมนครับ
မ
เอ่
ဲ
อเตะไปทางไม่มีคนนั่นเลยครับ
မ
แบบนี้นานแล้วนะครับ โอ้ยเปิดหัว
မာပေးထားပြန်တယ်ကြီးတာ
โอ้ยยังไม่ขึ้นครับ ยังไม่ขึ้นครับ วันที่
ဒီစေလိုက်ပြီးထားပြန်နေအမန်ကွင်းနဲ့ကန်ထားတယ်ကိုကျွဲမိထားတယ်ကြည်တာကောင်းပါတယ်နှစ် သုံးပါမြန် မာတ မတ်တက်သွား ပြီဗျာနော် နှစ် သုံးပါ
โอ้ครับมาแล้วครับสอง ต่อสามครับ เตะดีมากครับลูกนี้ครับ อือหือ
ဒီစေမိထားတယ် တင်ပေးထားပြန်နေကောင်းပါ တယ်အ မန်သုံး နှစ်ပါ
อือหือ อย่างดีเลยครับลูกนี้ครับสุดยอดเลยครับ
แม่นใส่เสือละลูก
ဖြစ်စေစားပေးပြန်နော်စားပေးကိုထားပြန်ပြီ
อือหือ
ကိုအောင်ကိုကျွဲလိုက်ပေးထားတယ်
โอ้
ကောင်းပါတယ် နှစ် သုံးပါ
ยกดีมากเลยนะคนยกครับ เสิร์ฟดีเลยนะครับ เอาแล้วครับ
ဒီစေဟာကိုတင်ကိုပဲ
โอ้โห
ဟာဘလို့ကြီးလဲ
โชว์อีกแล้วครับโชว์อีกแล้วครับซีแมนครับ
เสกสรรเสิร์ฟครับสามต่อสอง
สามต่อสองครับ
အာဝီဒါလေးကြည်တာ
ยังได้ครับยังได้ครับอืม
ကောင်း ပါတယ်နှစ် သုံး ပါ
ต่อสามครับเมียนมาจะเสิร์ฟครับ
ကောင်းတယ်ဗျာအဲလိုင်း ထဲမှာ ပေါက်သွား ပြီတဲ့သူကသုံး အော ပါ
โค้งเข้าอีกแล้วครับลูกนี้ครับดีมากครับสามเท่าแล้วครับ ขอเวลานอกเลยครับได้แต้มครับ เอาครับสามเท่ากันครับสกอร์ตอนนี้ครับ
အာသုံးအောဗျာ နော်ကိုအောင် စားဖြစ်ပါကျွတ်ပြုတ်ရှာတယ်
ที่โอ้ ไม่ข้ามครับลูกนี้ครับ
သုံးအောပါ
โอ้ ถ้าข้ามก็เปิดหลังเท้าไม่รู้จะไปไหนอีกแล้วเจ้าแมนครับ
ဖိစေစားပဲဗျာနော်
เสกสรรเสิร์ฟครับสาม
ဦးထားတယ်ကဲကို အောင်စီမှာ တစ်လုံးပေါက်သွား တာဖြစ်တဲ့အတွက် လေး သုံးပါ
เอาครับลูกนี้ครับ โอ้หัวสักเลยครับลูกนี้ครับลูกเสิร์ฟครับ สี่ต่อสามครับ
ဦးထားပြန်ပြီ
ไปอีกแล้วครับโอ้โหหันหลังให้เลยครับเสิร์ฟเสร็จครับ
ကောင်း လိုက်တဲ့ ဖိစေရဲ့ စားပစ်တယ်ဗျ ာဖိုက် သုံး ဖြစ်သွား ပြီဗျာ
เสิร์ฟเสร็จนี่หันหลังให้เลยครับเสกสรรนะครับโอ้โหห้าต่อสามไปแล้วครับ ห้าต่อสามครับ
ထိုးထားပြီကိုအောင်မိထားတယ်ကြည်တာပါသွားခဲ့ပြီဗျာနော်ပြီးစေတင်ပေးထားတယ်အမှန်
เอาแล้วหกต่อสามครับ
ကောင်းပါ တယ်ခြောက် သုံး ပါ
<laughs> เออเป็นคู่หูที่ดีมากครับ <laughs> ยังไม่ปลายเกม ต้องปลายเกม ธรรมดาจะลากเองนะเสกสรรแต่มันต้นเกมเลยไม่ทำครับ
ကို အောင်မိထားတယ်ကြည်တာပတ်ထားတယ်ကဲဝေးသွား ခဲ့တာ ဖြစ်တဲ့အတွက်ခုနစ်သုံးပါလေး မှတ်ဆက်တိုက်တက်သွား တယ်ဗျာနော်
ออกครับ เซเว่นที อือหือเสิร์ฟสี่แต้มรวดเลยครับ
ကဲပြီးစစ်စားပြီဗျာနော် မကတော့ ခုနစ်သုံး ပါ
เกมที่สิบห้านะเอฟ ซี ครับ
ပို့ထား ပြီ
หยอด อุ้ยอุ้ย
ကဲကိုကြက်ကိုဒီကိုပဲဖောင်းသွား ခဲ့တာဖြစ်တဲ့အတွက် ရှစ်သုံး ပါ
ฟาวฟาวฟาว เอ็ด
စိုက်ချိတ်စိုက် ချိတ်
ที่เปลี่ยนข้างครับ เปลี่ยนตามนะครับเราครับ แปดต่อสามครับ
แปดต่อสามครับเสกสรรเสิร์ฟ
ลองหน่อยครับ
ได้แล้วครับ
เอา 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 โอ้โห ยกมาทางนี้ เฮ้ย ถอดรองเท้าทั้งสองข้างเลยครับ เสื้อดำครับ อืม ดูครับ เสิร์ฟไซด์โค้งครับริมเส้นนี่แหละครับ
สามต่อแปด เมียนมาจาก
ตรงเจาะนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ อือหือ ไม่ข้ามครับ อันนี้ซีแมนมาเบอร์สี่ครับ นี่ครับ ซีแมนบอกว่าขอไซส์ใหญ่กว่านี้ครับ เสื้อครับ รัดรูปเกินครับ
แปดต่อสาม
เสกสรรเสิร์ฟครับ แปดต่อสามครับ เอาแล้ว เตะเต็มรอบใคร ใคร โอ้โห เหยียบ อย่างแรงเลยครับ เอาโทรศัพท์ล้น <laughs> สามต่อแปดครับ
เมียนมาเสิร์ฟ เสกสรรเปิดหลังเท้าสบายครับ
อือหือ อย่างดีเลยครับลูกนี้ครับ
แปดต่อสาม
เปิดเข้าช่องไปใส่ ล้นไหม โอ้ยไม่ล้นครับ พอดีเลยลูกยกครับ อะไรจะกะแม่นขนาดนั้นครับ อือหือมาจากหลังคอร์ดเลยครับ สามต่อแปดครับ
แปดต่อสาม สามต่อแปด
อือหือ เตะลงไปอย่างดีครับตรงนี้ครับอยากลื่นนะ ลื่นปะ ไม่ลื่นนะ ว่าไปบนแห้งแล้ว อ่าลูกพี่เอาหน่อยครับ
แปดต่อสามครับเสกสรรเสิร์ฟ
ตัวทำบอกว่าจะหมดแรงแล้ว โอ้โห โอ้โห ลัก ลักเสิร์ฟครับลูกนี้เขาเรียกว่าลักเสิร์ฟครับ ภาษาลาวเขาบอกว่าลักเสิร์ฟครับ โอ้โห
ร้อยไหม
ร้อยบอกเฮ้ย เออ ร้อยเสิร์ฟนะ โอ้ ร้อยเสิร์ฟหยอดครับลูกนี้ครับ
เก้าต่อสาม
เอา เอาอีกแล้วครับ อุ้ย โอ้ย ดีครับ ลูกนี้ครับ โอ้ เสิร์ฟลูกนี้ครับ สามต่อเก้าครับ
สามต่อเก้า
อุ้ย ได้คือกันครับ
เสิร์ฟหยอดลูกนี้
โอ้โห เสิร์ฟกระตุกมือด้วยนะครับ แต่หยอดนะครับ สี่ต่อเก้าครับ
สี่ต่อเก้า เมียนมาเสิร์ฟหยอดที่เดิมเสกสรรมาหลังเท้า
อือหือยกด้วยขวา
ตรงขวา
ดีครับ
โอ้โหโดนไม้ไผ่
ตกโดนไม้ไผ่พอดีครับ ดีครับดี
แต่บอมีไม้ไผ่เถียงกันอีก
<laughs> อืม
เก้าต่อสี่เสกสรรเสิร์ฟ
เก้าต่อสี่ครับไปใส่บันนี้มาบอบันนี้มาบอบันนี้ไปใส่บันนี้เตะให้เบิ่งนะโอ้โห โอ้เตะหลังเท้าไม่เก่งครับโอเคครับได้แต้มครับ สิบต่อ สี่ครับ
สิบต่อสี่เสกสรรเสิร์ฟ
หยอดคืนไปใส่โอ้โหครับ ลูกนี้ครับ สิบเอ็ดต่อสี่ไปแล้วครับ
สิบเอ็ดต่อสี่
เสกสรรเสิร์ฟครับ
เสกสรรเสิร์ฟยอด
หยอดอีกแล้วโอ้โห เสียดายครับลูกนี้ครับ
สี่ต่อสิบเอ็ด
สี่ต่อสิบเอ็ดไม่ข้ามครับ
สิบเอ็ดต่อสี่เสกสรรเสิร์ฟครับ
ปึ๊ดใส่ใคร โอ้โหเปลี่ยนมาทำด้วยหัวครับตรงนี้ครับ
สี่ต่อสิบเอ็ด
อือหือ
เสกสรรเสิร์ฟสบายครับ
ปาดโยกก่อน <laughs> โอ้ย ปานมือโยนรถ สีเขียวมันก็นี่อีก นี่เจ้าตัวยังไม่พอใจนะครับสีนี้ อันนี้คือตัวคุมตัวคุมเขาขอสีนี้ครับ ได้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 เดี๋ยวเดี๋ยวเปลี่ยนให้แสดงว่าอ้วนขึ้นนะนี่
เดี๋ยวผมแข่งเสร็จไอโดไอโดกับให้มึงแพ้มึงไอ้ปักแพ้ใครนะ เอาเขานับแต้มอย่าอย่าชวนคุยนะเดี๋ยวฟาวนะ
แพ้แพ้ประมาณสุพรรณ
เสกสรรเสิร์ฟ
อือหือเอาเอาใครทำใครทำโอ้ย มันงงครับฝั่งโน้นครับสิบสองแล้วนะครับ twelve four
สิบสองบ่อยบาทเดียว
เออสิบสองแล้ว สิบสองแล้ว twelve
สิบสองต่อสี่
สิบสองต่อสี่เอาอีกแล้วครับโป๊กอีกแล้วครับสิบสามแล้วครับจ้าดิ โอ้ว่ามันในขามบาทนี่
เสิร์ฟยังกระจับวางครับวันนี้ครับ
โอ้โห
ถือว่าพัฒนาได้ดี
<laughs> เจ้าเมีย
สามต่อสี่
เสกสรรหัวเราะเลยครับ เจ้าเมียนบอกว่าอ๋ออ๋ออ๋อ เออโอเค ถามครับ ออกออกโอ้ไม่มีที่จะเอาเลยครับฝั่งโน้นครับ <laughs>
สิบสามต่อสี่
สิบสามต่อสี่ครับ เอฟ ซี ครับ ไปอีกแล้วครับ ไปใส่ครับ เอาเอาเอา ได้อีกแล้วครับใคร
หลังเท้าได้เสกสรรชงสวย
โอ้สิบสี่ลูกเดียวเกมแล้วครับ match point แล้วครับ โอ้สุดสวยงามครับ
โอ้สี่แมนไม่เคยเกิดวันนี้แหละครับ
อืม โอ้โห
พัฒนาขึ้นเยอะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น อ๋อ ตื่นเต้น ได้เตะกับทีมชาติเราก็ตื่นเต้นครับ
ลูกเดียวเกมครับสิบสี่ต่อสี่
ปูดลูกเสิร์ฟลูกนี้ครับ ไม่กล้าเตะครับ ไม่กล้าเตะครับ พม่าฝั่งโน้นครับ เกรงใจกันนะครับ ดึงตัวมานะครับ
สี่ต่อสิบสี่ครับ
สี่ต่อสิบสี่โอ้ยแมนโชว์แล้วครับ เอา sunback อุ้ยไม่ sunback แล้วครับ โอ้โห ลูกนี้ครับช็อตเด็ดเลยครับ โอ้โห นี่ครับ เสียงตบมือเลยครับนี่ครับ โอ้สุดยอดเลยครับ ลูกนี้ครับ โอ้หาที่ไหนไม่ได้อีกแล้วครับ ลูกนี้ครับ
แม่นึกนึกว่าจะซันแบ็กลูกสอง
โอ้เสกสรรบอกว่าแอคเลย
ใส่ใส่เสื้อป๋าเตี้ยแล้วมีพลังเนี่ย
เออใส่เสื้อปาเตี้ยแล้วมีพลังเสกสรรบอกครับนี่ครับ โอ้เสกสรรยังงงเลยครับ อืมลูกเดียวเกมแล้วนะครับ อืมยังไม่เกมครับยังไม่เกมครับ
สี่ต่อสิบสี่
มาแล้วเปิดได้ซ้ายอีกแล้วครับ ดูครับ โอ้ยกทิ้งเปล่าครับทำไมสวยงามจังครับ ยกยังไงก็สวยงามครับ ลูกยกครับ เสกสรร
สิบสี่ต่อสี่
เออเออเออเสีย no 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 game over ครับสิบห้าต่อสี่แต้มครับ โอเคครับ สรุปว่าเสกสรรชนะไปครับ เสกสรรซีแมนครับ ชนะพม่าไปครับ โอเคครับ